กราบสวัสดีผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับติวบอลเต็งนะครับรายการที่จะพาทุกท่านมาวิเคราะห์บอลเด็ดวิจารณ์บอลเด่นที่น่าลงทุนนะครับประจำวันเสาร์ที่ 8 นะครับมกราคมพุทธศักราช 2565 กันอีกเช่นเคยวันนี้กลับมาฟูลครับมี 5 ทีมเหมือนเดิมนะครับทีมแรกเป็นเลสเตอร์ซิตี้พบวัตฟอร์ดนะครับคู่ต่อมาเป็นเชลซีพบเชสเตอร์ฟิลด์นะครับคู่ที่มาเป็นไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับพบบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับกรานาดา CF พบบาร์เซโลนาและคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้เป็นเรอัลมาดริดครับพบบาเลนเซียนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่แรกของค่ำคืนนี้กันนะครับคู่แรกของค่ำคืนนี้เราอยู่ในศึก FA Cup นะครับเป็นเลสเตอร์ซิตี้นะครับจะเปิดวอลเกอร์สเตเดียมรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดนะครับผมโดย 10 ครั้งล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันนะครับก็เป็นทางเลสเตอร์ซิตี้นะที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่านะครับชนะไปได้ 6 ครั้งนะครับวัตฟอร์ดชนะไปได้แค่3ครั้งเสมอกันครั้งหนึ่งนะครับโดยนัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้วนะครับ เล่นในบ้านของเลสเตอร์นะเป็นเลสเตอร์นะครับบุกถล่มกับวัตฟอร์ดไป 4-2 นะครับเดี๋ยวมาดูทาง เจ้าบ้านนะครับใน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้นั้นชนะ 4 เสมอ 4ชนะ 4 แพ้ 4 เสมอ 2 นะก็กลางๆสำหรับช่วงหลังของเลสเตอร์ซิตี้นะครับโดยนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการไปเยือนของลิเวอร์พูลนะครับหักปากกาเซียนนะชนะลิเวอร์พูลไป 1-0 ในบ้านนะครับแล้วก็ส่วน เกมในบ้านอื่นๆของเลสเตอร์ซิตี้นั้น 5 ครั้งล่าสุดนะครับที่เล่นในบ้านนะก็ถือว่าแพ้กับเชลซี 3-0 ประตู 3 ครั้งเดียวแล้วก็อีก 4 ครั้งที่เหลือในบ้านล่าสุดนี้ชนะรวดเรื่อยมาเลยสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ก็ถือว่าค่อนข้างดูดีในช่วงหลังๆมาของเลสเตอร์ซิตี้ในบ้านนะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับวัตฟอร์ด 10 นัดล่าสุดนี้เละเทะมากนะครับวัตฟอร์ดนะ ชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ไป 8 ครั้งนะครับโดยนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปอร์เมื่อวันที่ 1 ที่ผ่านมานี่เองนะครับก็แพ้สเปอร์ไป 1-0 นะครับแล้วก็ในส่วนของเกมเยือนของวัตฟอร์ดใน 4 ครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนนั้นชนะแค่ครั้งเดียวนะครับในนัดที่เจอเอเวอร์ตันเท่านั้นเองนอกจากนั้นก็แพ้รวดเลยค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับสำหรับเกมเยือนของวัตฟอร์ดในฤดูกาลนี้จริงๆฟอร์มของวัตฟอร์ดแย่มากครับช่วงหลังนะ ภาพรวมของทั้ง 2 ทีมนะครับนั่นนี้เลสเตอร์ซิตี้นะครับแชมป์เก่านะครับของศึก FA คัพเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับที่ได้ยูริติลมองนะครับเป็นผู้ยิงประตูชัยให้เหนือเชลซีนะครับจะเปิดวอลเกอร์สเตเดียมนะครับนั่นนี้นะรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดครับทีมจากโซนท้ายตารางของพรีเมียร์ลีกครับที่ผ่านเข้ารอบ FA คัพสุดท้ายก็เมื่อ ฤดูกาล 2018-2019 นู่นเลยนะครับผมซึ่งเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้นะครับเริ่มต้นไม่ดีนักนะครับเนื่องจากตอนนี้ในพรีเมียร์ลีกเองก็ ดูท่าว่าจะหมดโอกาสลุ้นแชมป์แล้วนะครับสำหรับเลสเตอร์นะ โดยก็หวังว่าจะมาเก็บถ้วยแชมป์ในรายการนี้แทนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเกมใน Walker Stadium นั้นนะครับทางเลสเตอร์เจ้าบ้านถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ4นัดล่าสุดที่ในบ้านยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ อีกทั้งนัดล่าสุดนะครับก็สามารถเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้1-0นะ และก่อนหน้านี้นะครับเกมในบ้านของเลสเตอร์นะยังสามารถเก็บชัยชนะไปบ้านเก็บชัยชนะในบ้านนะครับด้วยสกอร์3ประตู 4 ประตูทุกนัดนะครับในนัดนี้นะครับต้องมาเจอกับวอตฟอร์ดนะครับ ที่จากตอนนี้แพ้มา6นัดติดแล้วนะครับซึ่งตอนนี้นะครับด้วยฟอร์มที่ไม่ค่อยสู้ดีนักของวัตฟอร์ดนะครับเกมนี้คาดว่าน่าจะจบลงที่ชัยชนะของเลสเตอร์แล้วก็ผ่านเข้ารอบไปได้ที่สุดครับสำหรับคู่ของเลสเตอร์กับวัตฟอร์ดในศึก FA ครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับมาดูคู่ต่อมานะครับก็ยังอยู่ในศึก FA ครับนะครับเป็นทางเชลซีนะครับตอนนี้จะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์สเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของเชสเตอร์ฟิลด์ครับคู่นี้เตะกันดึกหน่อยนะครับเที่ยงคืนครึ่งครับคืนวันเสาร์ตามเวลาบ้านเรานะครับผมโดย ทั้งคู่นี่เคยเจอกันมานานแล้วตั้งแต่ปี 19 กว่า 19นะครับไม่มีสถิติให้ดูนะครับผมก็ไปทางสิบนัดล่าสุดของเชลซีแล้วกันนะครับสิบนัดล่าสุดของเชลซีนั้น ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวนะครับผมชนะ 4 เสมอ 5 นะครับนัดล่าสุดเมื่อวันที่ 6 ที่ผ่านมานี่เองนะฮะก็เปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปอร์นะครับถล่มสเปอร์ไป 2-0 แล้วก็ในส่วนเกม ในบ้านอื่นๆ 5 ครั้งล่าสุดที่เปิดบ้านนะครับก็ยังไม่แพ้ใครเลยในส่วนของเกมในบ้านของเชลซีนะครับมีชนะไป 2 ครั้งนะครับเสมอ 3 ครั้งนะครับก็ถือว่าดูดีมากๆสำหรับเกมเหย้าของเชลซีในช่วงหลังมานี้นะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับเชสเตอร์ฟิลด์นะครับ จาก คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผม10 นัดล่าสุดดูดีมากๆนะเป็นจ่าฝูงนะชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 ครับนัดล่าสุดเปิดบ้านมาเยือนเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Kings Lynn นะครับทีมจากโซนท้ายตารางนะครับชนะไป 1-0 นะครับในส่วนของเกมเยือนของเชสเตอร์ฟิลด์นั้น 4 ครั้งล่าสุดที่เชสเตอร์ฟิลด์ออกไปเยือนนั้นก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ทำแย่สุดคือเสมอตรงดาเกนเฮมเรดบิชเท่านั้นเองที่เหลือก็3นัดล่าสุดชนะหมดเลยก็ถือว่าดูดีมากๆในส่วนของเชสเตอร์ฟิลด์นะครับผม ภาพรวมของทั้ง 2 ทีมนะครับนัดนี้เชลซีนะอดีตรองแชมป์ FA จากฤดูกาลที่แล้วนะครับผมและก็อันดับ 2 ของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ใน 5 นัดล่าสุดในลีกนะครับจะชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับแต่ล่าสุดก็เรียกได้ว่าฟื้นคืนฟอร์มแล้วนะครับจากการเอาชนะสเปอร์2-0ในศึกคาราบาวครับนะครับในนัดนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชสเตอร์ฟิลด์นะครับทีมจากจ่าฝูงของคอนเฟอเรนซ์ลีกอังกฤษนะที่ตอนนี้ยังไม่แพ้ใครเลยในลีกนะ14 นัดติดแล้วนะครับซึ่งนัดนี้ไม่น่าจะเป็นงานยากของเชลซีนะครับซึ่งเราอาจจะเห็นทางทูเคิลนะอาจจะสลับเปลี่ยนทรงดาวรุ่งหรือว่าเด็กๆลงมาให้มีโอกาสเล่นบ้างในนัดนี้นะครับโดยทางเชลซีนั้นนะครับจากสถิติของ FA นะก็ได้แชมป์ล่าสุดเมื่อปี 2018 นะครับแล้วก็เข้าชิงทั้งหมดไป 15 ครั้งนะครับได้ แชมป์ไปครองรวมๆ 8 ครั้งแล้วก็ครั้งนี้ผมมองว่าแชมป์ FA ครับยังพอมีลุ้นอยู่นะครับสำหรับทางเชลซีนะมีลุ้นอยู่กับพรีเมียร์ลีกไปเยอะเลยนะครับสำหรับเชลซีนัดนี้น่าจะจบลงที่ชัยชนะของเชลซีเหนือเชสเตอร์ฟิลด์นะครับ คู่ต่อมานะครับเราขยับมาอยู่ที่ศึกบุนเดสลีกานะครับ เป็นคู่ของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้ก็เตะกัน เที่ยงคืนครึ่งครับคืนวันเสาร์ตามเวลาบ้านเรานะเดี๋ยวมาดูอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะทีมจากอันดับที่6นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมจากอันดับที่2นะครับมี34แต้มแต้มห่างกันเพียง7แต้มเท่านั้นเองนะครับโดย10ครั้งล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันก็เป็นทางดอร์ทมุนด์นะครับที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่านะครับชนะไปถึง5ครั้งนะครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตชนะเพียงครั้งเดียวเสมอกัน4ครั้งนะครับนัดล่าสุดเมื่อกลางเดือนสิงหาคมในปีที่ผ่านมานะครับเล่นในบ้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะ เป็นทางดอร์ทมุนด์เก็บชัยชนะในบ้านแบบถล่มทลายนะครับ5ประตูต่อ2นะครับเดี๋ยวเรามาดู10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับ10นัดล่าสุดของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตดูดีมากๆนะครับแพ้ไปเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับชนะ7เสมอ2นะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการเยือนของไมนซ์นะชนะไป1ประตูต่อ0แล้วก็ในส่วนของเกมเหย้าอื่นๆของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต4ครั้งล่าสุดที่เล่นในบ้านนั้นก็ถือว่าดูดีมากๆนะครับยังไม่แพ้ใครเลยจากทุกรายการนะครับแล้วก็เก็บชัยชนะติดต่อกันไปได้ถึง3ครั้งก็ถือดีมากๆสำหรับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในช่วงหลังของฤดูกาลมานี้นะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับดอร์ทมุนด์10ครั้งล่าสุดในฟอร์มออกจาก drop ลงไปหน่อยนะครับชนะ4แพ้5เสมอ1นะครับนัดล่าสุดนี่ยิ่งแย่ไปใหญ่นะครับบุกไปเยือนเฮเธอร์เบอร์ลินนะแพ้2ประตูต่อ3นะครับในส่วนของเกมเยือนอื่นๆของดอร์ทมุนด์นั้น6ครั้ง5ครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนนั้นเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับก็เสมอครั้งนึงที่เหลือแพ้หมดเลยก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันสำหรับในส่วนของเกมเยือนของดอร์ทมุนด์นะครับผม ภาพรวมของทั้ง2ทีมนะครับในนี้เจ้าบ้านนะครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับที่ตอนนี้ฟอร์มดูดีนะครับยังไม่แพ้ใครเลยมา4นัดติดจากทุกรายการนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับทีมจากอันดับ2ที่ตอนนี้ฟอร์มอยู่ในช่วงขาลงนะครับ5นัดล่าสุดเนี่ยชนะไปได้เพียงแค่2นัดเท่านั้นเองจากทุกรายการครับซึ่งตอนนี้หากดูเกมในบ้านของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเทียบกับเกมเยือนของดอร์ทมุนด์นะครับดูไปจะเป็นทางเจ้าบ้านไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่ได้เปรียบกว่านะครับและก็ยิ่งในนัดล่าสุดนะครับที่ดอร์ทมุนด์บุกไปแพ้เฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับก็ยิ่งตอกย้ำว่าตอนนี้ค่อนข้างมีปัญหานะครับสำหรับดอร์ทมุนด์นะครับโดยณตอนนี้นะครับดอร์ทมุนด์มีแต้มห่างจากจ่าฝูงอย่างบาเยิร์นมิวนิกถึง9แต้มเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ถ้าหากหวังลุ้นแชมป์นะครับ ถ้าหากดอร์ทมุนด์หวังลุ้นแชมป์บุนเดสลีกานะครับหลังจากนี้ดอร์ทมุนด์ต้องเก็บ3แต้มให้ได้ในทุกๆนัดนะครับไม่งั้นยากแน่ๆนะครับถ้าหากเขาต้องการแชมป์นะครับและในนัดนี้นะครับผมมองว่าดอร์ทมุนด์เองเนี่ยต้องทำทุกทางนะครับเพื่อคว้า3แต้มนี้มาให้ได้นะครับจบเกมผมคาดว่านัดนี้น่าจะตกเป็นชัยชนะของดอร์ทมุนด์นะครับแม้ว่าค่อนข้างจะมีปัญหาอยู่เหมือนกันสำหรับ ทีมเกมเยือนของดอร์ทมุนด์ในช่วงหลังๆมานี้นะครับแต่คาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาในเกมที่เจอกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผม มาดูคู่ถัดมานะครับขยับมาอยู่ในศึกลาลิก้าบ้างนะครับเป็นทางกรานาดานะครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของบาร์เซโลนานะครับคู่นี้เองก็เตะเวลาเดียวกันนะครับคืนวันเสาร์นะครับเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาบ้านเรานะฮะเดี๋ยวเรามาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดนึงนะครับเป็นทางกรานาดานะครับทีมจากอันดับ 13 มี 23 แต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนานะครับทีมจากอันดับ 5 มี 31 แต้มนะครับผมโดย 10 ครั้งล่าสุดนะที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันนะครับก็เป็นทางบาร์เซโลนานะครับที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่าชนะไปถึง 6 ครั้งนะครับกรานาดาชนะไปได้เพียงแค่2ครั้งเสมอกัน 2 ครั้งนะครับนัดล่าสุดปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาของปีที่แล้วนะครับเล่นในบ้านของบาร์เซโลนานะเป็นกรานาดาบุกมาแบ่งแต้มไป1ประตูต่อ1นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับ10 นัดล่าสุดของกรานาดานะครับกลางๆสำหรับกรานาดาในฤดูกาลนี้นะครับชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3นะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนเอลเช่นะครับ เสมอเอลเช่ไป0ประตูต่อ0แบ่งกันคนละแต้มนะครับในส่วนของ เกมเหย้าเกมรับในบ้านของกรานาดา4 ครั้งล่าสุดที่เล่นในบ้านแพ้ให้กับเรอัลมาดริดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง1ประตูต่อ4ที่เหลือก็ยังไม่แพ้เลยนะครับแล้วก็เสีย นัดละประตูเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดูดีในส่วนของเกมในบ้านของกรานาดานะครับมีพัฒนาการที่ดีนะครับในช่วงหลังมานี้มาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับบาร์เซโลนา10 นัดล่าสุดนี้ค่อนข้างดูดีเลยนะครับแพ้ไปเพียงแค่2ครั้งเท่านั้นเองชนะ4เสมอ4นะครับนัดล่าสุด บุกไปเยือนกับลินาเรสนะครับชนะไป2ประตูต่อ1ในศึกโคปาเดลเรย์นะครับผมแล้วก็ในส่วนของเกมเยือนอื่นของบาร์เซโลนานั้น 6 ครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนนั้น ทางบาร์เซโลนานั้นแพ้ให้บาเยิร์นมิวนิกเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนอกจากนั้นก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับก็ยิ่ง2นัดล่าสุดเนี่ยชนะ2นัดติดแล้วก็ถือว่ายิ่งตอกย้ำความมั่นใจให้บาร์เซโลนาได้เป็นอย่างมากนะครับผมภาพรวมของทั้ง2ทีมนะครับในนี้เจ้าบ้านนะครับกรานาดานะที่ตอนนี้ฟอร์มแย่มากๆครับยังไม่ชนะใครเลยมา5นัดติดแล้วนะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมยักษ์ใหญ่ของลาลิก้าอย่างบาร์เซโลนานะครับที่ตอนนี้ฟอร์มเริ่มกลับมาแล้วนะครับยังไม่แพ้ใครเลยมา6นัดติดแล้วนะครับโดยณตอนนี้นะครับในส่วนของตัวผู้เล่นนะครับทางกรานาดาค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับเนื่องจากมีนักเตะที่เจ็บนอกจากนี้ยังมีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่ามีนักเตะบางส่วนนะที่ติดโควิด -19 นะครับซึ่งสวนทางกันกับทางบาร์ซ่านะครับทีมเยือนที่ตอนนี้นะครับตัวผู้เล่นที่เจ็บเริ่มทยอยกลับมาแล้วนะครับเปดรีอันซูฟาเตเดนเมมฟิสเดปายพวกนี้ก็เริ่มกลับมาแล้วนะฮะก็ถือว่า ทางในส่วนของตัวผู้เล่นเนี่ยทางบาร์เซโลนาเนี่ยยังได้เปรียบกว่าพอสมควรนะครับและก็จาก5นัดล่าสุดนะที่ทั้ง2ทีมเจอกันนะครับทางบาร์ซ่าเนี่ยแพ้กับกรานาดาเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองครับนั่นยิ่งทำให้เรามั่นใจว่านัดนี้ยังไงก็น่าจะจบลงที่ชัยชนะของบาร์เซโลนานะครับสำหรับคู่ของกรานาดากับบาร์เซโลนาน่าจะจบที่ชัยชนะของทีมเยือนนะครับผม มาดูทางฝั่ง คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับก็ยังอยู่ในศึกลาลิก้าอยู่นะครับเป็นทางจ่าฝูงเรอัลมาดริดนะครับจะเปิดเบเนบิวนะครับรับการมาเยือนของบาเลนเซียนะครับคู่นี้เตะกันดึกจัดเลยนะครับคืนวันเสาร์นะตี 3ตามเวลาบ้านเรานะครับเดี๋ยวมาดูอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดนะครับเป็นจ่าฝูงนะครับเรอัลมาดริดนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมจากอันดับ9นะครับบาเลนเซียมี 28 แต้มแต้มห่างกันราวๆ 20 แต้มเลยนะครับโดย 10 ครั้งล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันนะก็เป็นทางเรอัลมาดริดนะครับที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่านะชนะไป 6 ครั้งนะครับบาเลนเซียชนะไป 2 ครั้งครับเสมอกัน 2 ครั้งนะครับนัดล่าสุด เมื่อช่วง เกือบปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ เล่นในบ้านของบาเลนเซียนะเป็นเรอัลมาดริดนะครับบุกมาเก็บชัยชนะไป2-1นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู10นัดล่าสุดของ เจ้าบ้านนะครับ10นัดล่าสุดของเรอัลมาดริดนั้น แทบจะไม่แพ้ใครแล้วสะดุดแพ้ครั้งหนึ่งกับเกตาเฟ่เท่านั้นเองนะครับเสมอ1ครั้งแล้วก็ชนะมา8นัดถือว่าดูดีมากๆสำหรับเรอัลมาดริดในฤดูกาลนี้นะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือน อัลโคยาโน่นะครับในศึก โคปาเดลเรย์นะครับชนะไป3-1แล้วก็ในส่วนของเกมเหย้าเกมรับในบ้านของเรอัลมาดริด5ครั้งล่าสุดเนี่ย ก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับมีสะดุดครั้งเดียวเสมอกับคาดิสเท่านั้นเองที่ก็เก็บชัยชนะได้ทั้งหมดก็ดูดีมากๆสำหรับเรอัลมาดริดในฤดูกาลนี้นะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับบาเลนเซียนะครับ10 ครั้งล่าสุดก็ดูดีไม่แพ้การแพ้ไปเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับชนะ5หนักเสมอหน่อยเสมอ4นะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือน คาทาเกน่านะครับชนะไป2-1แล้วก็ในส่วนของเกมเยือนอื่นๆของบาเลนเซีย6ครั้งล่าสุด ที่บาเลนเซียออกไปเยือนนั้นก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมแล้วก็สามารถเก็บชัยชนะนะครับไปได้ถึง4ครั้งนะครับก็ถือว่าดูดีมากๆสำหรับเกมเยือนของบาเลนเซียเหมือนกันนะครับผม ภาพรวมของทั้ง2ทีมนะครับนัดนี้เจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะครับที่เพิ่งแก้มือนะครับเอาชนะอัลโคยาโน่นะครับ2-1ในศึกโคปาเดลเรย์นะครับจากการแพ้ครั้งแรกให้กับเกตาเฟ่นะครับหลังจากไม่แพ้ใครเลยมา16นัดติดนะครับโดยนัดนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาเลนเซียนะครับที่ตอนนี้ถือว่าฟอร์มดีนะครับ10นัดล่าสุดเนี่ยแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวนะครับแล้วก็5นัดล่าสุดเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ถึง3ครั้งนะครับในนัดนี้จะฝูงอย่างเรอัลมาดริดนะครับที่หลังจากแพ้กับเกตาเฟ่ที่ตอนนี้นะครับมีทำให้แต้มห่างจากอันดับ2อย่างเซบีย่าเนี่ยเพียงแค่5แต้มเท่านั้นเองครับโดยนัดนี้พวกเขาน่าจะหาทางแก้มือครับจากนัดที่แล้วแล้วก็หาคะแนนเพิ่มนะครับเพื่อหาทางทิ้งห่างจากเซบีย่าอันดับ2แล้วก็เพื่อการันตีแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งคาดว่านะครับพวกเขาน่าจะทำได้นะครับเนื่องจากเกมในบ้านของมาดริดที่ดูดีมากๆนะครับทั้งในฤดูกาลนี้นะครับ5นัดล่าสุดก็ยังไม่แพ้ใครเลยพร้อมกับ4คลีนชีทติดต่อกันนะครับอีกทั้งในเกมที่เจอกับบาเลนเซียในบ้านของเรอัลมาดริด5ครั้งล่าสุดนับตั้งแต่ปี 2017 มาดริดก็ยังไม่แพ้ให้บาเลนเซียเลยสักนัดนะครับพร้อมนับเก็บคลีนชีทไปได้ถึง3ครั้งครับนัดนี้ผมมองว่ายังไงไม่จบที่ชัยชนะของจ่าฝูงเรอัลมาดริดนะครับสำหรับคู่ของเรอัลมาดริดกับบาเลนเซียนะครับผมสำหรับคืนนี้ก็คือทั้งหมดของติวบอลเต็งในค่ำคืนนี้นะครับก็ขอให้คุณผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับรับชมฟุตบอลก็อย่างมีความสุขแล้วก็จะลงทุนลงอะไรก็ขอให้ลงไปอย่างมีสตินะครับสำหรับคืนนี้ก็หมดหน้าที่ของผมแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้